สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นฮานอยของวันที่ 24 พี่น้อง มื้อใดก็สายคือเก่า เลขแม่มิลาบ่เข้า ขอโทษขออภัยหลายๆ วันที่ 23 เพิ่นออกกาชาด เพิ่นออกเฉพาะกิจ 78239 กาชาด 37635 ว่าซั่น 76 ตรงนี้จะไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นนะ จะได้ไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่น เลขแม่มิลาบ่เข้า มื้อนี้ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง สูตรคำนวณก็หลุดไปเนาะ พิเศษ 971 กับ 98 ว่าซั่น บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ปกติ 821 กับ 17 2 กับ 1 ก็อยู่หลักเดียวกัน วีไอพี 886 กับ 69 ว่าซั่น 86 68 ก็สิแม่นตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ แม่มิลาเว้าทุกวัน บางทีออกแบบนี้แบบนี้ เพราะว่าเอาตัวชนมาวางไว้ทางหน้าแบบนี้ เข้า ตัวนี้บ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ สีนี่บ่มาเลย นี่ จุดนี่ จุดนี่ มาวางนี่บ่มา มาแต่ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ มาวิ่งรูดที่ 6 ว่าซั่น มี 69 มี 86 แล้วจ้ะ มาลุ้นต่อของวันที่ 24 กันจ้ะพี่น้อง บ่มักเข้ากับผ่านเนาะจ้ะเนาะ ใต้ตานำแม่มิลาบ่พี่น้อง เอาไปสามน้อยก็พอ บ่เคยหลุดปานนี้เด้ เลขเฮ็ดเลขมาเนาะจ้ะเนาะ ตามพี่น้องเข้ามาชม แนวทางฮานอยของวันที่ 24 เดือน 7 จะหลัก 10 หลักหน่วยเป็นสามน้อย พิเศษปกติ วีไอพี หรือว่าอยากไปกาชาดและเฉพาะกิจก็ได้ หลัก 10 ได้ 8 ได้ 0 ได้ 1 หลักหน่วยได้ 7 ได้ 9 ได้ 6 เป็นหลักจับคู่จ้ะ 87 แม่มิลาจะฝืนนะจะเด้อ 89 07 09 เอาสิฝืน เอาตัวเลขมาไว้วิ่งรูด 07 09 วิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูดอยู่ที่ 8 กับ 7 พู้นแล้ว ฝืนนะมื้อนี้พี่น้อง 8 ชนหลาย 7 ชนหลาย จัดมาวาง ตัวชอบแม่มิลาคือตรงนี้ สี่ตัวหน้าบางทีออกแบบนี้ แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ฝืนออกจากตรงนี้ นี่ จุดนี่ จุดนี่ ปกติแล้วสิเอาอยู่หม่องนี้ หม่องนี้ มาวางไว้หม่องนี้พี่น้อง มื้อนี้มันบ่ชนพี่น้อง มีสองตัวขอรอหนึ่งเลข 3 แม่มิลาก็เลยบ่จัด พิเศษหลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 หลักหน่วย พิเศษปกติ วีไอพี ปกติได้ 3 ได้ 1 ได้ 8 ได้ 3 ได้ 1 ได้ 8 สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสิน จุดนี้บ่พลาดเด้พี่น้อง แต่ว่าของวันที่ 23 มันจะหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ ปกติไปได้ทุกน้อยหม่องนี้ 890 890 เป็นหลักหน่วยจ้ะนี่ จับคู่กับพี่น้อง หลัก 10 ได้ 3 ได้ 7 ได้ 8 หลักหน่วยได้ 5 ได้ 6 ได้ 7 ได้ 3 ได้ 7 ได้ 8 เป็นหลัก 10 หลักหน่วยได้ 5 6 7 เอาไว้ลุ้นหม่องนี้พี่น้อง เอาไว้ลุ้น นี่ ใจจริงแล้วแม่มิลาจะเอาอยู่จุดนี้ จุดนี้มาวางไว้แบบนี้ แต่ว่ามื้อนี้ฝืนธรรมชาติได้จะได้ฝืนธรรมชาติ 88 77 ไปแล้ว เลขชนหลาย 88 มาจากนี่ มันอยู่นี่อีกแล้ว 88 88 มาจากพิเศษ 77 มาจากพิเศษ 88 มาจากปกตินี่จ้ะ 77 อยู่ตรงนี้อีกแล้วนี่ 77 ว่าซั่น 66 ว่าซั่น หลายจัง เอา นี่ก็สิเอาวางไว้ให้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เสียงรบกวนแหน่เด้อจ้ะเด้อ เพิ่นตัดหญ้าอยู่ข้างบ้าน เอา ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ขอเฮงปังปังรวย เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ ทุกวันจ้า